สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สามเดี๋ยวๆลิ้นพันกันอีกแล้ว Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะขออภัยนะลิ้นพันกันตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Temple Prime นะครับผมซึ่งเราอยู่กับคุณ Eminence นะครับผมเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวนะ อยู่ฝั่งขวานะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ คุณโซสปลิตเตอร์นะฮะเล่นเป็นพันธมิตรสีม่วงนะครับผมวาง โรงไฟฟ้าแล้วก็เปิดเป็นสนามบินต่อเลยนะฮะอย่างรวดเร็วนะครับจะเล่นสนามบิน Rush นะดูทรงแล้วนะครับอ่า คือ tech สนามบินเนี่ยไม่ต้องสร้าง tech เยอะมากมายก็ได้นะแค่สร้างโรงไฟฟ้ามันก็ต่อมาได้เลยนะ อ่าซึ่งฝั่งสีม่วงนะฮะ เปิดเป็นอพอลโลนะครับส่งไป scout ก่อนนะฮะหนึ่งลำนะส่วนฝั่ง <coughs> ส่วนฝั่งสีเขียวนะฮะ มาสร้างโรงฝึกตรงนี้นะฮะไกลจังทำอะไรครับเนี่ย น่าจะมาสร้างใกล้ๆกับบ่อน้ำมันนะจะได้สร้าง engineer มายึดด้วยเลย นะอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ ตรงนี้เอามาสร้างตรงนี้เช่นกันนะอ่ามี engineer มาแล้วนะครับวิศวกรนะ เดี๋ยว กด skill วิ่งแบบนี้มันมันจะ delay นะฮะ มันวิ่งไม่ถึงนะครับแล้วมันก็จะต้องหยุดพักก่อนนะเอ๊ะหรือมันจะถึงนะอ๋อไม่ถึงจริงๆด้วยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับคือ engineer เนี่ยจะมี skill อ่าวิ่งเต็มวิทุยวิ่งเต็มไฟวิ่งเต็มฝีเท้านะก็อย่างที่เห็นนะเพิ่มเพิ่ม speed เป็นระยะเวลาหนึ่งนะแต่ว่าก็ต้องหยุดพักเหนื่อยนะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีม่วง ย่อส่วน เอ็ม ซี วี อย่างนี้แสดงว่าเขามี Cryocopter อยู่นี่ไงโอ้โหเปิด tech tier สองอย่างรวดเร็วนะ ก็ย่อส่วน เอ็ม ซี วี มานะแต่ว่า เอ็ม ซี วี เนี่ยถ้าย่อส่วนแล้วมันจะเหยียบทหารราบไม่ได้นะฮะ อ่า แต่ว่าเขาจะเล่นยังไงเอ่ย เอา เอ็ม ซี วี มาโอเค เอ็ม ซี วี push นะฮะ proxy เน้นๆชัวร์ครับลักษณะนี้ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะฮะไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่านี้แล้วนะขึ้นมาบนเนินนี้ แล้วก็ไหลลงมาอย่างนี้ แล้วยังไงต่อครับโอ้คืนขนาดเดิมแล้วนะ เอาไปเหยียบกำแพงแล้วก็ไป เอ่อเหยียบรถเก็บแร่ก็ได้เนี่ยจริงๆแล้วแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีเขียวสร้างกำแพงขึ้นมานะครับแต่อย่าลืมนะว่า เอ็ม ซี วี มันชนกำแพงได้นะเอามาดักหน้าโรงรถเลยนะครับอย่างนี้อะไรที่ออกมาเนี่ยก็โดนเหยียบเลยนะโอ้ฝั่งสีเขียวขึ้น tech tier สองนะฮะอย่างไวนะฮะ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ nano core ออกมาโดนแช่แข็งอือหือ ส่วน เอ็ม ซี วี คันนี้ก็โดนฐานไล่ยิงอยู่นะอ่าย่อส่วนแต่ว่าการย่อส่วนนี้ก็ต้อง ระวังอย่างหนึ่งนะก็คืออ่าเลือดมันจะลดลงนะ จริงๆเลือดอาจจะเท่าเดิมแต่ว่าได้รับ damage เยอะขึ้นก็ได้นะ อ่าทหารแข็งไปแล้วหนึ่งคนนะแล้วแล้วยังไงล่ะครับก็มีทราบนะว่าแต่ เอ็ม ซี วี ฝั่งสีม่วงหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ อยู่นี่อ๋อไม่ใช่อันนี้ Apollo เอ็ม ซี วี อ๋ออยู่นี่นี่เองนะกลับขึ้นมาบนบกแล้วนะครับ อ่ะ และฝั่งสีเขียวพยายามที่จะสร้างอะไรสักอย่างนะ แต่ตอนนี้มีแต่ทหารปืนกลนะครับ มันยิงยานเกราะเนี่ย damage ก็เข้าน้อยนะเนี่ยอ่า Vindicator โอเค กลับมาที่บ้าน ตรงนี้ถอยมาเหยียบหนึ่งคนเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้มีการสร้างกำแพงผุดขึ้นมาโดนเรียบร้อยครับ ชนพังไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีเขียวจะเล่นยังไงครับ เปิด tech tier สอง สร้างอะไรอยู่เอ่ยไหนเขากดดูสิ วี เอ็กซ์ สี่ตัว โอ้โห แล้วตังค์หมดด้วยนะ แล้วฝั่งสีม่วงว่าไงครับ สีม่วง อื้อหือ มันตังค์เยอะมากนะ เอ็ม ซี วี ก็ไม่กลางสักทีนะ เอ้ย แข็งแล้วเรียบร้อยครับ Vindicator หย่อนระเบิดลงไป ไม่ทันนะ ฝั่งสีเขียวขายทิ้งได้ก่อนนะ อ่า สร้างป้อมปืนขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ ยังไงครับ วางตรงนี้เลยนะฮะ เอ็ม ซี วี ไหลมาตรงนี้ อ่า สีเขียวสร้าง เอ่อ โรงรถใหม่นะฮะ แต่ว่าเป็น nano core อยู่นะ ตรงนี้ยังไงครับ ไปกลางไม่ทันนะ แข็งเรียบร้อยครับ Vindicator ต้องทิ้ง bomb นะฮะ จังหวะนี้ ไม่ bomb ไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยครับผม จบแล้วนะ <laughs> หมายถึงโรงรถจบนะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงมากลาง เอ็ม ซี วี ตรงนี้นะ กลางเป็นสถานีก่อสร้างเอาแบบนี้เลยนะฮะ อ่า ไหนดูซิจะเป็นเช่นไร สร้างอะไรเอ่ย ลักษณะนี้ผมว่าน่าจะเป็นป้อมปืนนะเนี่ย โอ้ เปิดเป็นสนามบินนะฮะ กับป้อมปืน โอเค ป้อมปืน missile จริงๆด้วยนะฮะ ฝั่งสีม่วง อ่า ในขณะเดียวกันสีเขียวก็ได้สร้างโรงผลิตหุ่นรบจักรกลขึ้นมาสักทีนะ แต่ตอนนี้มีป้อมปืนผุดขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่า มายิงตัวฐานป้องกัน วี เอ็กซ์ นะฮะ แต่ว่าป้อมปืน missile ของฝั่งพันธมิตรนี่ damage มันเยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็เลยต้องเอาทหารมาช่วยยิงนะฮะ เรียบร้อยครับ พังไปแล้วนะฮะ สกัดไม่ทันนะฮะ โรงไฟฟ้าก็บึ้มไปแล้วเช่นกันนะ ว่าแต่ฝั่งสีเขียวมีโรงไฟฟ้ากี่โรง อ๋อมีโรงนี้ด้วยนะฮะ อีกโรงหนึ่งตรงนี้นะครับ จังหวะนี้โอ้โห อย่างนัวเลยนะฮะ ยังไงล่ะครับ ป้อมปืน อ่ะ กำลังจะมาอีกหนึ่งป้อมนะฮะ แต่ตอนนี้รถเก็บแร่ แข็งไหม ต้อง ต้องแข็งแล้วล่ะ จังหวะนี้ไม่มีอะไรมาต่อก่อน โอเค แข็งแล้วเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มี วี เอ็กซ์ เออ ไม่ใช่ วี เอ็กซ์ อ่า ชื่ออะไรนะ เทงูนะฮะ ออกมาแล้วนะครับ หนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ทำไมเขาไม่บอมล่ะ ปะโถเอ้ย เสียจังหวะเลยนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะฮะ ถ้าเทงูตัวนี้บินขึ้นฟ้าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะโดนอพอลโลสอยในทันทีนะ อ่า มาแล้วนะฮะ สองตัวนะฮะ จังหวะนี้ต้องเน้นจำนวนก่อนแล้วครับ อื้อหือ ป้อมปืนอาผุดขึ้นมาแล้วก็ไปยิงป้อมฐานป้องกัน วี เอส ของฝั่งสีเขียวนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห สนามบินมาแล้วนะฮะ ถึงว่าล่ะทำไมเขาเติมกระสุนเร็วจังนะฮะ อ่า อ้าว ฝั่งสีม่วงขายป้อมทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ แต่ในขณะเดียวกันตรงนี้ว่าไงฮะ เทงูมาตรงนี้ โอ้โห สีม่วงวางป้อมอย่างนี้เลยนะครับ วางกำแพงขึ้นมา อ่ะ ขายทิ้งนะ ขายทิ้งก็สร้างใหม่ได้นะ อ่า โอเค ตอนนี้กดสร้างมาแล้วนะ รอแค่หาที่วางสวยๆ โอ้โห Vindicator เฮ้ย ลำนี้ติดดาวนะเนี่ย อ่า แล้ว bomb โดน bomb ไปด้วยนะ ป้อมปืนแตกเลยนะ ฝั่งสีเขียวจะเล่นยังไงครับ จังหวะนี้ต้อง คงจะต้องเล่นเทงูเยอะๆแล้วนะฮะ อาศัยจำนวนฝั่งญี่ปุ่นนี่เป็นฝั่งที่เน้นจำนวนอยู่แล้วด้วยนะ อ่าจักรวรรดิทุยจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนั่นแหละผมจะชอบเรียกว่าญี่ปุ่นนะสั้นๆนะ ตรงนี้ยังไงครับลำแสงแช่แข็งยิงลงมาใส่โรงรถฝั่งสีเขียวนะ ไม่พอนะครับมีคอปเตอร์แช่แข็งมาด้วยนะอ่ะย่อส่วนเทงูไปก่อนหนึ่งตัวนะ ตัดกำลังการยิงนะแล้วตรงนี้โรงรถผมว่าแข็งชัวร์ จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหโทนสีเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะสักพักเดี๋ยวมันก็จะแข็งเรียบร้อยครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะ ป้อมปืนผุดขึ้นมาแล้วฮะยิงได้ไหมระยะยิงถึงไหมมีทราบนะฮะ อาจจะถึงก็ได้นะ ไม่ไม่น่าถึงสิเออ จังหวะนี้ต้องเอา Vindicator มา bomb นะฮะอ่ะบินมาแล้วเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้แล้วเขาก็ไม่ทิ้ง bomb ด้วยนะฝั่งสีม่วงฮัลโหลทำอะไรเนี่ย คุณก็จะบินอยู่อย่างนี้นะฮะอ่ะฝั่งสีเขียวขายโรงรถทิ้งแล้วนะถ้า bomb ไปก็ ก็จะดีนะ เออฝั่งสีทุยฝั่งสีเขียวเขาเขาจะได้ไม่ต้องกดขายด้วยตอนนี้สีเขียวคือขายเอาเงินทุนคืนนะเนี่ย ตอนนี้สีเขียวมีตังค์เท่าไหร่โอ้โหไม่อยู่ไม่ถึงร้อยนะ อ่าโรงรถเอาคันใหม่มาแล้วนะนาดูคอคันใหม่แล้วก็จะกลางที่เดิมเลยนะ <laughs> จังหวะนี้นะครับ อ่ะป้อมปืนผุดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งป้อมนะฮะจังหวะนี้ แล้วยังไงครับฝั่งสีเขียว จะแก้ทางเช่นไรเอ่ย โอเคตอนนี้ต้องสร้างกำแพงขึ้นมาขัดขวางมุมยิงก่อนฮะ ปิดมุมยิงของป้อมปืนแต่ว่าฝั่งสีม่วงก็ยิงออกมาได้อยู่นะโอเคเรียบร้อยทหารตายไปแล้วเรียบร้อย นะฮะถ้าตรงนี้สนามบินอ้าวสนามบินตรงนี้ขายทิ้งแล้วนะเอ้ยฝั่งสีม่วงเล่นโรงเก็บแร่โรงเดียวนะเนี่ย โอ้โหแต่ว่ามีตังค์เยอะมาก ใช่ไหมตอนนี้ตังค์ฝั่งสีม่วงเหลือเท่าไหร่โอเคยังเป็นหลักพันอยู่นะแล้วตรงนี้กดสร้างอะไรมาโรงไฟฟ้านะฮะ จะไปวางตรงไหนเอ่ย ก็มิทราบโอเควางตรงนี้นี่เองนะ เอาแบบนี้เลยนะฝั่งสีม่วง อ่าป้อมปืน แล้วก็พังในที่สุดนะฮะเรียบร้อยแล้วทหารโอ้โหติดยศหนึ่งบ้างนะ อ่ะตรงนี้ว่ายังไงครับ เอ็ม ซี วี พับเก็บแล้วนะฝั่งสีเขียวกำลังจะหนีนะฮะ เอาเฮลิคอปเตอร์ไล่ยิงเลยนะอ่ามีการยิงลำแสงแช่แข็งลงมาจากอวกาศนะครับ แข็งไปแล้วเรียบร้อยสีม่วงบอมลงไปแตกนะฮะ จังหวะนี้ได้ทหารออกมาคนหนึ่งนะอ่ะป้อมปืนโอ้ยิงโรเก็บแร่แตกไปแล้วแล้วฝั่งสีเขียวตอนนี้สีเขียวน่าจะเหลือสิ่งก่อสร้าง แค่อย่างเดียวนะก็คือลานก่อสร้างตรงนี้นะไม่น่าไหวแล้วครับ จี จี ฮะ หรือว่าจะยื้อโอ้ยื้อได้อยู่นะเนี่ยมีกองทัพเทงูเข้ามาอยู่นะฮะอาจจะพลิกเกมก็ได้นะครับจังหวะนี้ อืออพอลโลแตกหนึ่งแตกสองแตกสามไหมยังไม่สามนะ กองทัพเทงูเนี่ยน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือ อ่าจำนวนมันเยอะนะฮะราคาถูกเลือดน้อยก็จริงนะแต่ว่าจำนวนเยอะนี่แหละมันสามารถผลิตได้ในจำนวนเยอะๆนะก็สามารถที่จะ พลิกเกมได้อย่างนี้นะ <laughs> ยิงไคโอทุยยิงไคโอคอปเตอร์แตกไปแล้วนะจังหวะนี้มายิงอพอลโลต่อเลยนะครับฝั่งสีเขียวนะ แล้วก็ตูมนะครับ ตรงนี้อพอลโลบินขึ้นฟ้าเรียบร้อยครับ โดนเทงูสอยไปแล้ว Vindicator ก็ตามมานะฮะ ร่วงตามไปสิเออ ใช้คำให้ถูกด้วยนะเนี่ยอ่ะจังหวะนี้อ่ะขายสนามบินทิ้งนะฮะ โอ้โห ฝั่งสีเขียว นึกว่าจะไม่มีอะไรไว้ต่อกรแล้วนะฮะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาจะมีฝูงบินเทงูอยู่นะเนี่ย อย่างเยอะเลยนะฮะอ่า เรียกได้ว่าเกมพลิกได้เลยนะเนี่ย โรงงานผลิตไฟฟ้าอ่ะมาใหม่นะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวมีตังค์เลยนะ สองพันอืม เอ่อ พอสร้างโรงเก็บแร่ได้อยู่นะ อ่า ตรงนี้อย่างไรเอ่ย รถขนสินแร่ อ่า ฝั่งสีม่วงย้ายออกแล้วก็แปลงร่างเป็นศูนย์บัญชาการนะฮะ แต่ว่าต้องใช้เวลาสร้างสักพักหนึ่งนะฮะ ซึ่งนานพอตัวอยู่นะ อ่า ตรงนี้ยังไง รถเก็บแร่ เอาอย่างนี้ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าฝั่งสีม่วงไม่มีรายได้แล้วนะ ใช่ไหม แต่ว่ามีตังค์อยู่สองร้อยกว่า เออ เพราะฝั่งสีม่วงเขาก็ไม่ได้ยึดบ่อน้ำมันด้วยนะเนี่ย อ่า สองบ่อนี้นะ ไม่ได้ยึด แล้ว Support Power มีอะไร Cryo Shot กักบริเวณกองกำลังและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เอาไว้สักระยะหนึ่งด้วยความเย็น มันทำให้พวกเขาอ่อนแอลงมาก นั่นแหละ ตรงนี้ไงครับ พับเก็บ เอ็ม ซี วี โอ้โห กดยอมแพ้ไปแล้วเรียบร้อยนะ สรุปเกมพลิกนะฮะ กลายมาเป็น เอ่อ ฝั่งสีเขียวได้รับชัยชนะนะครับผม คุณ Eminence นะฮะ ชนะด้วยการสั่งสมกำลัง เอ่อ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ตัวเทงุไว้นะฮะ อ่า นะ แล้วคุณดูจำนวน unit สิ เออ นี่คือวิธีการเล่นฝั่งญี่ปุ่นที่ถูกต้องนะ ก็คือเน้นจำนวนนะฮะ สิ่งปลูกสร้าง อ่า ช่วงกลางเกมก็พอๆกันนะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยรู้สึกว่าจะฮวบเลยนะ ช่วงท้ายเกม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมาตัดสินกันที่ทรัพยากรอยู่ดีนะ ซึ่งฝั่งสีเขียวนี่คือนำโด่งเลยนะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะว่าฝั่งสีม่วงนี่เล่น เอ่อ โรงเก็บแร่แค่โรงเดียวนะ แถมไม่มีบ่อน้ำมันด้วยนะ ไม่ได้ยึดนะ สุดท้ายแล้วเขาก็พ่ายแพ้ไปนะ ส่งผลให้ชัยชนะจะทุยชัยชนะ ได้ตกเป็นของคุณ Eminence ฝั่งสีเขียวนะ ขออภัยนะ เมื่อกี้ลิ้นพันกันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ